เอาละครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการผู้กล้าห้องเช่านะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น zill offlane กัน rank ด้วยเป็นไง เราจะมาเล่น rank กันเลยนะครับผม นี่ก็ กลับมาทำคลิปสักหน่อยครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ เราไปเล่น zill กันดีกว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนจะว่ายังไงนะครับ <laughs> เราก็จะมาเล่น zill กันนะครับผม จับคู่นานมากบอกละมาแล้ว
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ผมได้ offlane นะ ผมจะเอา zill ไป offlane นะ อุ้ยเน็ต ไม่ค่อยดีเลยครับ ผมขอแบน ผมแบนแก๊กดีกว่า แบนแก๊กเลยแล้วกัน ไม่ ฉันจะเล่น fighter ใช่ไหม offlane ให้นายหรอก เพราะฉันจะเอา zill ไป roam เอ้ยไม่ใช่ เอา zill ไป offlane ยังไงล่ะ ผู้กล้านั่นยังทำได้นะครับ ใช่หรือเปล่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ของเรามีเทลนะครับ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
มาแล้วเราจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆกันนะครับ ฮิฮิ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เซอร์ไพรส์เพื่อนๆกันนะครับผม ไงล่ะ zill offlane รู้จักเปล่า เรียกเองก็ต้องเล่นได้ ตกใจหมด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
<laughs> ตกใจหมด <laughs> เฮ้ย นายเชื่อใจเราได้ไหม เล่นายดูเอง skin นี้เลยครับ skin นี้มันดุมากครับ ดุดันมาก ตอนนี้ zill ก็มี skin ใหม่แล้วนะครับผมเป็น skin เหรอลูกข่างอะไรอย่างเงี้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
skin นี้ เป็น skin ที่เราเติมปองหนึ่งคูปองเราก็จะได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามัน ก็แปลกๆโมเดลมัน แต่มันก็ปั่นดีด้วยผมเขาเรียกว่าลูกข่างนะเหมือนลูกข่างนะ feel ลูกข่างนะ ผมโดยส่วนตัวผมชอบ skin นี้สุดละ ซามูไรแล้วก็ skin นอน skin skin ชุดนอนนะสวยครับ เราจะ zill ไป offlane กันนะครับ โอ้โห ผมเจอกับอเลนนะโอ้ย หวานเจี๊ยบแน่นอน ใช่เปล่า จะหวานเจี๊ยบหรือไม่
เหลืออีก10 วินาที
ไปดูกันเลยครับผม
กำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
เอาละครับ เข้าเกมมาละไป เราเป็น zill offlane นะครับเนี่ย ผมจะออกรองเท้าก่อนเลยชิ้นแรก
ศัตรูไปด้วยกัน
<laughs> เราจะเดินในไวนะ หรือเปล่า คลิปนี้อาจจะไม่ถูกใจคนที่เป็น main zill สักเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ผมว่ากล้าฟันธงแล้วว่าผมเองก็เล่น zill เป็นเหมือนกัน เป็นก็บ้าแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เล่นเองตบเองด้วย เล่นเองฉุกเองเว้ย นี่แน่ อะไร นี่ไปดิ ดาบกูพุ่งกลับได้เว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยป่าเราโดน ป่าเราโดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่แค่ทักทาย เอา เฮ้ย ไม่อยู่เว้ย เมื่อกี้นึกว่าอยู่ อยู่ผู้มาเช็ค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  ไม่เป็นไร ตัวของ zill นี่สามารถทำความเสียหายเป็นกายภาพหรือเวทก็ได้นะครับ นี่ครับ dash ออกครับผม นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เน้น เก็บ stack แล้วออกครับผม ว้า <laughs> ผมไม่เห็น คลิปไหนมาไม่รู้ zill สามารถ dash ได้3ทีครับ โอ้โห โกงมากแล้ว ซึ่งผมไม่น่าทำได้ dash ได้3ที เผื่อๆทำได้4ครั้งด้วยมั้ง ถ้าคนที่เขาเล่นช่ำๆนะครับ
ขอโทษด้วย
ปั๊บไอ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
้ คลิปนี้เป็นของกู ผมก็จะพยายามอัดคลิปให้มันดูน่าสนใจนะครับ เพราะว่า ผมเองก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พวกนี้เท่าไหร่ เน็ตไม่ค่อยดี ใช่ เน็ตไม่ค่อยดี ไม่รู้เป็นอะไรนะ ช่วงนี้ เน็ตผมก็ปิงมานะ นานๆที่ปิงที
Dragon and Slayer
เอ้ย แต่ว่า มันโดดขึ้นหัวเราได้นี่หว่า ตอนมันโดดขึ้นหัวเราก็หนีอะ เฮ้ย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  เอาเปล่ากูเปลี่ยนตีนะ <laughs> กูส่วนนะ ผมออกที่นไปผมไปออกแล้ววะ <laughs> ลืมซะละ ช่างมันแหละ <laughs> สายลมพัดพา เจ้าจะตายไปกับสายลมโดยไม่รู้ตัว zill นี่เป็นตัวละครที่เท่มากครับ ผมจำได้ว่าป่าตัวแรกที่ผมเล่นใน RoV คือ zill นะครับ ย้อนรอยซะด้วย เดี๋ยวคราวหน้าเอาด้วง ออฟเลนดีกว่า ใครอยากเห็นด้วงออฟเลนบ้างครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่น่ามีนะครับ แดดออกครับ ทักทายเขาเฉยๆ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ยังคิวใครไว้สักตอนนี้ยังคิวใครไม่ได้เลย ผมไม่กล้า
An ally has been defeated.
คิวไปช่วยเพื่อนข้างล่างก่อน อยู่ไม่ต้องไป <laughs> เยอะละ เคลียร์กลางดีกว่า
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ใจเย็นๆเพื่อน ไหว ไหวชิวไหวชิวอยู่แล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ย
รวมตัว
เจ้าอ่ะฮะมึงเจ้าใช่ไหม
An ally has been defeated.
แหม ห้าวจังเลย เห็นกูเป็น mage offlane เนี่ย กดยับเลยนะ บางตาผมเจอลอเรียว offlane นี่ผมสู้ไม่ได้เลย เขาลำเป็นอะ ลอเรียว offlane อะเอ้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอา mage offlane แต่ผมก็เล่นนะ เออ เฟิร์นฟันครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
คือ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมอยากลองวัดกับเขาเลย
ถอย ถอย
<laughs> เย่เย่เย่อะไรงงอะไรฮะไม่รู้จักอ่ะ
ถอย
zill เข้าออกอ่ะ zill ซิกแซกอ่ะรู้จักป่ะ
รวมตัว
ผมเจนาคอซิกแซก
Enemy ultimate. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าวไม่เจ็บเลยอะไรวะ ออกกันเวทมาเหรอ เขาออกกันเวทมาวะ เฮ้ย
An ally has been defeated.
สลิมโก เฮ้ยสลิม พูดผิด โถ่ไอ้ มันจะออกไอ้เนี่ยเกาะเขียวมามันรู้อ่ะ มันออกของแก้ทางว่ะโคตรแย่เลยอ่ะ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เกลียดมากเลยออกของแก้ทางอ่ะ อะไรอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าโทษนะแจกกันขนาดนี้ เฮ้ยมานาหมด เฮ้ย
Enemy has been defeated.
โต มานาหมดได้ไงกลับบ้านเลย ชินดาบายผมจะออกนะครับนี่เลย เขาถ่ายวงกว้าง
Slayer has been defeated.
บอกเลยว่าเน้นแรง
รีบไปกันป้อมก่อน
เปลืองมานามากเลย zill แล้วใครครับมันยีเลนไว้ไป เล่นป่าดีอยู่แล้วแม่งมานาไม่หมดด้วย ลุงเสือผมต้องออกนี่นะมั้ง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟูมานา เฮ้ยนี่มันเหล่าป้อมอยู่อย่างเดียวเลยฮะ ตาที่แล้วผมก็เล่นอันเลนนะครับแต่ผมเล่นสู้ใครไม่ได้เลยไม่รู้ว่าผมเล่นอ่อนหรือเปล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมต้องขอบคุณมากที่คุณอุตส่าห์นั่งฟังผมบ่นมาถึงขนาดนี้
An ally has been defeated.
เฮ้ยมันไม่ตาย มันไม่ตาย
ฝากดูแลป้อมด้วย
เกิน damage ไม่มีเลยกู สรรหาอะไรวะเนี่ย มันไม่ตาย
An ally has been defeated.
ทำไมมันไม่ตายวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ว้าย มันจะแพ้ครับตานี้ไงล่ะผู้กล้าสมชื่อไหม ตั้งแต่ที่ผม อัดคลิปเล่นมาผมยังไม่เคยเล่นชนะเลยเนี่ยไม่รู้เป็นโรคอะไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หรือว่าผมเขินกล้องไม่ได้ผมเล่นนอกจอผมก็ เล่นชนะนะเรื่องจริงอันนี้ก็ที่ผมไม่ได้โม้นะ บอก
Your tower has been destroyed.
อุ้ย flicker ปาดโอ้โห
Enemy onslaught.
โหดเกิน
รวมตัว
โหดไปแล้ว
skill ultimate เมจพร้อมแล้ว
ไม่โหดวะโอ้มันได้นี่แล้วไม่น่าล่ะมันตีไม่เข้าเลย โอ้ยเนาะแล้วทำไมทีมผมเละขนาดนี้เนี่ย ผมไม่สังเกตอ่ะเฮ้ยเล่นกันดีๆหน่อยดีไม่ใช่ว่ากลัว mage มา ออฟเลนแล้วมึงจะเล่นโหลยถ้วยอย่างนี้นะเว้ย ผมก็ไม่เข้าใจหรอกบางตาผมก็เจอทีมดีบางตาผมก็เจอทีมไม่ดี
จำเทลอันนาสไว้ให้
จะโทษแล้วว่าผมเล่นโยนไม่ได้ ผมไม่ได้โยน อยากเล่น ผมมั่นใจเว้ยถ้าเราอยากเล่นอะไรก็ต้องหยิบเลยเราต้องเล่นให้ดีที่สุดครับ เข้าออก เชียร์เข้าออกเข้าออกโอ้ย เกลียดอีลินมากเลยเนี่ย คลิปที่แล้วเล่น ผมเล่นนาคอสไปใช่ไหมเรื่อง รีวิว skin แพ้ อุตส่าห์ตั้งใจเล่นนะยังแพ้อีกโอ้โห
รับไว้นั้น
ฉับโอ้โห เอาคาป้อมเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ห้าวเกิน เยื่อ หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน โอ้ย ผมรู้นะว่าการที่เราเพิ่งมาเริ่มทำคลิปเอาป่านี้ มันคงจะดังยาก สำหรับวงการยูทูบเบอร์เพราะว่าก็มีคู่แข่งเยอะแยะมากมาย แต่ ผมสนไหมเหรอผมไม่สนอ่ะ ผมอยากทำอ่ะ <laughs> ผมอยากทำไง ผมไม่ได้อยากดังอะไรหรอก แต่ถ้าเกิดช่องผมมันมีผู้ติดตามมากขึ้นก็ดีเหมือนกันนะ ผมจะได้แบบ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพราะว่าคนที่เขาทำเดินทางสายเนี้ยเขาก็ต้องหวังที่จะมีผู้ติดตามอยู่แล้ว ซึ่ง มันก็แล้วแต่คอนเทนต์แต่ละคนว่าจะทำคลิปออกมาได้น่าสนใจแค่ไหน
โจมตี มาหลอก
ซึ่งผมเห็นหลายช่องนะ ผมก็ทำออกมาค่อนข้างจะ ดีกว่าของผมเยอะเลย <laughs> วาย
Your tower has been destroyed.
สู้ไม่ได้วะ <laughs> สู้ไม่ได้จริงๆว่ะ เศร้า เศร้าจริงๆเศร้า เศร้า เศร้าเกิน หมด เอ้ย มันเศร้า ใครอยากให้ผมเล่นเกมอื่นไหมนอกจาก RoV แต่ว่า Free Fire ผมเล่นนะ บอกก่อน เล่นไม่เก่งครับ Free Fire แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่นก็กดคลิปนี้เยอะๆนะครับเผื่อผมอยากจะเล่น Free Fire ให้ดู ผมจำได้ว่าผมมีรหัสอยู่นะ
An enemy has been defeated.
เกมอื่นผมที่จริงผมก็เล่นเกมอื่นนะ แต่ว่าผมขี้เกียจอัด <laughs> ผมสารภาพแล้วว่าผมเป็นคนขี้เกียจมาก
ตีป้อมศัตรูเลย
ที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานค่อนข้างนานนะผมขี้เกียจทำคลิปไงเพราะผมไม่ค่อยมีความมั่นใจและไม่ค่อยมี passion ในการทำคลิปด้วย ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะมีช็อตที่เอารูปมา ลงนิดเล็กๆน้อยๆตัดไปคลิปสั้นๆคนก็ยังดูอยู่นะ <laughs> แต่ผมว่าคนก็เบื่อมั่งแหละ เฮ้ยมีคนอยู่ในพุ่ม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมต้องออกนี้เลยว่ะเจอเกาะเวทมา มาเลยมาเลย
รวมตัว
มาดิมาดิมาดิ
สายลมพัดพา
สายลมพัดพา สายลมพระเวลัม
โจมตี
จากไหนวะเนี่ย เอ้ย แดดที่ร้อนจ้า ยังไม่ร้อนเท่ากับเงินในกระเป๋าใช่ไหมเนี่ย มุกอะไรของผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโดดมาแล้ว
Slayer ออกมาแล้ว
จ้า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 ร้อยได้คิวแล้วว้าดีใจจังเลย
ถอย An ally has been defeated.
<laughs> แม่งก็
An enemy has been defeated.
ตาย โห
ถอย
รอดได้ ไงวะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเกิดเมื่อกี้ชิงมาโดนอีลีนี่น่าจะได้เหมือนกันนะเนี่ย กระโดดฮึบสลิมผมว่าไปช่วงนี้สลิมก็มีกิจกรรมแจกฟรีกันนะครับเป็น skin แลมโบและบิดนะครับผม ใครอยากเห็นก็ไปดูช่องอื่นได้ว่าช่องผมยังไม่ได้นะ <laughs> โฆษณามาแหละ แต่ไม่แน่ว่าจะเล่นให้ดูว่าแลมโบและบิดแจกฟรีนะครับ skin นี้ แต่ถ้าใครใจร้อนก็ มันจะมีบัตรส่วนลดแจกอยู่นะครับ
รวมตัวโจมตีป้อมศัตรูเลย
ลดก็ 12 10 ประมาณ12คูปองเองครับผม ถูกมาก แต่ถ้าใครรีบก็เติมเลยแต่ผมไม่รีบไงเน้นทำภารกิจ
ระวัง Ally has been defeated.
เฮ้ย
You have defeated an enemy.
ว้าวไม่ธรรมดาช็อตเมื่อกี้ยังสวย แรงอยู่แรงอยู่ เออทำไมไม่รวม เออฮะ คลิกบอกไม่รวมอ่ะเป็นโรคอะไรไม่รวมกัน เกมตาม <laughs> ใจเย็นใจเย็น carry เราเดือดแล้วครับ เกมนี้มันสำหรับ คน สำหรับเกมนี้เหมาะสำหรับคนเจนนะครับผมคนใจร้อนน่าจะเล่นไม่ได้นะเกมนี้ ใจเย็นดิเพื่อน ทำเลนก่อน เออสกายบอกทำเลนก่อนเพื่อนใจเย็นเค ใจเย็นๆอย่าด่าเพื่อน <laughs> แทงเราผู้ปรามนะครับ ก็รู้ว่ามันเล่นยากเพื่อนเอ้ย ทำไงได้ล่ะ เราเลือกตัวแบบเนี้ย
ป้อมในของเรา
หมายถึงเองใช่ไหมที่เลือกตัวแบบนี้ใช่
ถูกโจมตี
คือสายเล่นเองชมเองไงฮะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
Has been defeated.
ออกไปได้ด้วยประเด็น
You have been defeated.
ได้อยู่
Double kill.
ผมอยู่1แลก3
ถอยก่อน Your tower has been destroyed.
เห็นไหมคุ้ม แม้มันอยู่ในแผนผมเนี่ย มันอยู่ในแผนผมเลยเนี่ยฮะ เออมันอยู่ในแผนผมนะเนี่ย1แลก3โคตรคุ้ม แต่ผมได้อะไรเนี่ย
ระวัง Abyssal Dragon
ไอชิ้นนี้มันชื่ออะไรนะ <laughs> ถ้าได้ชิ้นนี้แล้วอ่ะ
ป้อมในของเรา
ผมก็จะ ออกกันต่อออกมงกุฎแล้วกันจะเรื่องแรงตอนนี้ zill ผมพลังเวทอยู่ที่690นะครับ
The storms are brewing.
An enemy has been defeated.
มาใส่ ลมก็จะพัดแรงขึ้นแต่เจ้าไม่น่ามองเห็น zill skin นี้สวยมากเอฟเฟกต์ skill ยังชอบเลย
Your team has destroyed a tower.
ซิลซามูไร ชามูไร เชฟเดินมานี่ฮะ
Quicksand.
โจมตี
มา เฮ้ยสลิมเอานู่นเหรอ เอาดิเปล่า zill นี้มันตัวมันโหดนะครับเล่นดีๆคนเราเขาเล่นเป็น
skill ultimate พร้อมแล้ว
โกงมากเลย โถ่เอ้ยตีทำไมวะเนี่ย
เคลียร์เลนก่อน
เสียเวลามากเลย
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เล่น ผมเล่นเอาฮาแล้วผมไม่ได้อยากจริงจังเกมนี้หรอกจริง ว้ายหลบ
เคลียร์เลนก่อน
An ally has been defeated.
ผมไม่ได้อยากจริงจังเกมนี้เลยจริง
Quicksand. ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
You have defeated an enemy.
ไม่ธรรมดา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เพื่อนผมก็ยังทะเลาะกันไม่เลิกนะครับผมตานี้
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญกว่าอิสรภาพ
ตอนนี้ผมเริ่มตีตื้นแล้วนะครับตอนนี้ของผมเริ่มมีแล้ว zill มันตัวที่ต้องรอของ
Quicksand.
ชิ้นนี้ยังไม่ได้เลย ก็นี่ก็ทำว่าผมออกจากเกาะเวท2ชิ้นเลยนี่ ตอนเนี้ย
รวมตัว
โหฟังเรายีกันเป็นก้อนมากเลยมาหลอกโดดมานี่น่าจะสวยเลยนะ
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็น
นี่ลมมันจะพัดแรงขึ้นแต่เจ้าไม่น่ามองเห็นเอ้ย ยังไงครับยังไงครับ มือถือผมมันอาจจะหน่วงๆเลยนะเพราะว่าผมเล่นในมือถือนะครับส่วนในนาคอสนะผมเล่นในแท็บเล็ต <laughs> มือถือผมมันก็มันละโอ้ยโอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก
An enemy has been defeated.
วัดไอชิป กระตุกกระตุกโอ้โห กูโบตตตตตต
An ally has been defeated.
เครื่องกู โหเน็ตปิงด้วย
Shut down.
โอ้โหโอ้โอ้ เครื่องค้าง
Enemy double kill.
แล้ว
An ally has been defeated.
ผมว่าผมต้องเปลี่ยนเครื่องเล่นโทรศัพท์แล้วเอ้ยผมคงต้องเปลี่ยนเครื่องเล่นเกมแล้วก็อัดคลิปแล้วนะ กระตุกจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ตไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันชอบแกล้งผมยังไง
ป้อมในของเราถูกโจม
โอ้ ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้น
Your tower has been destroyed.
no no เรียบร้อย
Enemy ultimate.
โหเน็ต ping มากเลย
Been destroyed.
โหแล้วเมื่อกี้ frame rate
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เรียบร้อย <laughs> ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้คราวหน้าผมจะมาแก้มือใหม่ครับโดยการเอาด้วงมาป่าเอ้ยเอาด้วงมาออฟเลนนะครับคอยดูให้ดี